สวัสดีค่ะ ซื้อรถตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ โปรแรงหรือโปรธรรมดาคะ ขอโปรแรงๆจ้ะ ได้ค่ะ Mid Year Sale เปิดสต็อกช็อกราคา 4 โปรแรงท้าชนทุกที่ โปรที่ 1 ใครไม่แคร์แต่ B แคร์เพิ่ม warranty จุกๆ 4 ปี โปรที่ 2 Rare Item Car ทุบราคาแรงสุดในรอบปี โปรที่ 3 ลดกว่าร้าน ฟรีชุดแต่ง แล้วขับฟรีมีไหมจ๊ะ มีค่ะ ขับฟรี B ผ่อนให้ รถมือ 2 สภาพมือ 1แล้วอาชีพพิเศษล่ะ มีค่ะ ฟรีดาวน์สำหรับอาชีพพิเศษ หมอ อัยการ ผู้พิพากษา นักบิน นักบัญชี แล้วจัดโปรถึงวันไหนอะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 สามารถรับสิทธิพิเศษได้ทั้งออนไลน์และหน้าสาขาทั้ง 3 สาขา BAutohaus ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ คุ้มเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจองนะจ๊ะ คุณลูกค้าจองวันนี้ได้เลยนะคะ พร้อมส่งมอบทันทีค่ะ